Pick a Card เรากำลังจะได้ตอกกับใคร ให้เสียงภาษาไทยโดย Mor.NoomDerachantarot ทำเล่นๆนะ อันนี้ทำเล่นๆนะครับ อย่าไปเชื่อมันมากนะ ทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นช่องสำรองของหนุ่มนะฮะ อีกไม่นานนี้เรากำลังจะได้ตอกกับใคร ตอกในภาษาไทยจริงๆมันเป็นอุปกรณ์ในการ <laughs> รัดขนมนะ แต่ภาษาปัจจุบันนี่เอามาทำแต่ระยำเลย <coughs> ตีความหมายในเชิงระยำมาก <laughs> ใครไม่ทันก็ไปหาใน Google เอานะครับหนุ่มไม่นั่งอธิบายนะ <coughs> อีกไม่นานนี้เราจะกำลังจะได้ตอกกับใครนะครับ <coughs> การ์ด3ใบครับที่อยู่ตรงหน้าเลือกได้เลยนะ ดูซิแม่งมันเป็นใครวะ ทำเพื่อความบันเทิงก็อย่าไปอินกับมันมากนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงอย่าไปอินกับมันมากครับดุมเตือนแล้วนะครับ สำหรับคอมเมนต์เว่นเวอร์ปัญญาอ่อนคนนี้ใช้ตีนเขี่ยออกนะครับครับไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูไม่จำเป็นต้องนั่งฟังนะฮะครับใครดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไสหัวไปมีแค่นั้นชีวิตใครชีวิตมันเนาะ ครับ การ์ด3ใบครับที่อยู่ตรงหน้าครับเลือกได้เลยครับ1 2และ3 1 2และ3ถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นจากการ์ดใบที่1การ์ดใบที่1ครับ ดูซิว่าคุณกำลังจะได้ตอกกับใคร เดี๋ยวดูซิยังไม่เฉลยแล้วกันนะการ์ดใบที่1นะ ยังไม่เฉลยหน้าไพ่ ขอส่องดูหน่อยสิ คนที่มาเลือกการ์ดใบที่1จะได้ตอกกับใครวะ คนคนนี้เป็นใคร สี่เหรียญคนคนนี้เป็นใคร โอ้โหมีแต่ไพ่เพศหญิง ดูแล้วคุณน่าจะรู้จักดีนะดูจากทรงแล้ว <coughs> อีกไม่นานนี้คุณกำลังจะได้ตอกกับใคร อันนี้เฉลยเฉยก่อนนะคนที่ไม่เลือกการ์ดไปที่1คนคนนี้เป็นใครใต้ไพ่เฉลย2เหรียญ ตัวตน4เหรียญไพ่จบ2เหรียญเป็นคนที่เก็บตัวนะครับอยู่นิ่งๆหรือเป็นคนที่เก็บตัวมากๆเลยนะหรือเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงหรือเป็นบุคคลที่ขี้ตระหนี่ก็ได้ครับแล้วใต้ไพ่เฉลย2เหรียญอีกอาจจะเป็นคนที่แบบ การเงินไม่เพียงพอเป็นคนที่การเงินไม่ดีก็ได้นะครับเป็นคนที่ชอบเก็บตัวแล้วก็ขี้ลังเลในใจด้วยนะครับนะ keyword ของมันคือเก็บตัว โดดเดี่ยวเดียวดายขี้ลังเลในใจตระหนี่นะครับไม่กล้าทำอะไรส่งเดช ราชินีไม้เท้า Chariot เป็นบุคคลที่มุ่งมั่นและจริงจังนะครับในเรื่องของ หรือเขากำลังมีแผนในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคนคนนี้อาจจะมีแผนในการเดินทางไปต่างประเทศไปต่างถิ่นนะหรือเป็นบุคคลที่อยู่ใน เงื่อนไขหรือกฎหมายหรือมีทะเบียนสมรสค้างคาไว้อยู่หรือมีเงื่อนไขทางกฎหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างค้างคาไว้อยู่กับเขาหรือเขากำลังเตรียมจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับทางด้านเอกสารหรือการเดินทางราชินีดาบอัศวินเท้า อาจจะเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะไปไหนหรือเดินทางไปกับใครนะครับไม่พร้อมจะเดินทางไปไหนไม่พร้อมจะเดินทางไปกับใครคิงไม้เท้าเป็นคนที่จริงจังครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือมีงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรือเป็นบุคคลที่ต้องทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของการเดินทางหรือกำลังมองหาถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแบบจริงจังก็ได้หรือกำลังพร้อมที่จะเดินทางนะ Judgment 3ถ้วยเขามีบุตรเขามีลูกเขามีครอบครัวหรือมีกลุ่มเพื่อนฝูงของเขาซึ่ง เขาค่อนข้าง หนุ่มรู้สึกว่าเหมือนเขามีครอบครัวของเขาอยู่เลยเนี่ยนะครับเหมือนเขามีครอบครัวหรือมีคนของเขาอยู่นะเนี่ย และดูเครือญาติเขาเยอะด้วยนะครับหนูรู้สึกว่าเครือญาติเขาเยอะญาติพี่น้องเขาเยอะด้วย2ถ้วย9ไม้เท้า เขาไม่กล้ารักใครส่งเดชครับ2ถ้วย9ไม้เท้าเขาไม่กล้ารักใครส่งเดชเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีความคาดหวังในเรื่องของความรักและเขากลัวด้วยเกี่ยวเรื่องความรักด้วยไพ่มันเฉลยไว้แค่นี้ครับหนุ่มไม่รู้คนคนนี้เป็นใครนะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันย์ผู้เกิดวันเสาร์ราศีกรกฎหนุ่มเฉลยแล้วนะครับว่าเขาเป็นใครนะ เฉลยไปแล้วนะครับว่าเขาเป็นใครนะ คนที่มาเรียกการ์ดใบที่1คุณกับเขารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย คุณกับเขาเคยเห็นหน้าและรู้จักกันหรือไม่ คุณกับเขาเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่าครับ3ถ้วย1ถ้วย อยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันครับเป็นรักสามเศร้าเรา3คนหรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงในสังคมแวดวงเดียวกันกับคุณหรืออยู่บนระบบออนไลน์ได้อีกด้วยเฉลยมาแล้วนะมีไพ่ชาวราศีเมถุนแสดงว่าเคยเห็นหน้ารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เคยตอกกันไปแล้วบ้างหรือยัง3ดาบ4ถ้วยชาริออตไม่ได้เพราะอยู่ไกลกันหรือต่างคนต่างติดสถานะกันอยู่ เราหัวข้อของเราตั้งไว้ว่าคุณกำลังจะได้ต่อกับใครนั้นขอดู feel คุณกับเขาหน่อยครับจะได้ต่อกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องสำคัญของชาติมากเลยนะในเรื่องนี้ <laughs> ไม่ความสำคัญสูงสุดนะดูชื่อช่องกันดิชื่อช่องมันก็เหี้ยระยำขนาดนี้มันจะมาพลังบวกเหี้ยเลยล่ะ มึงจะมาเอาพลังบวกส้นตีนอะไรนะดูชื่อช่องก่อนหมอดูยังถ่อยขนาดนี้สภาพ ขอดูหน่อยสิ คุณกับเขาจะได้ตอกสถานที่อะไรยังไงครับขอดูในสถานการณ์ในการตอกครับ โอ้โหเหี้ย เดี๋ยวดูดิสิ จะได้ตอกกันอะไรยังไงนะครับ ตอกกันเร็วๆนี้เมื่อไหร่ตอนไหนนะครับขอดูหน่อยสถานการณ์ในการตอก <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดวงทั่วไปอย่าไปอินกับมันมากครับ เชื่อเหลือเกินเนาะ ดูรีบๆร้อนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับบอกไม่ถูก จะได้ตอกกันเมื่อไหร่อะไรยังไงตัวตนไพ่สถานการณ์นะอันนี้เป็นไพ่สถานการณ์นะ The Empress 9ไม้เท้า โอ้โหอย่างมากก็แค่ภายนอกอย่างเดียวนะดูทรงแล้วนะครับครับ ดูทรงแล้วอย่างมากก็แค่ภายนอกนะครับเนื่องจากสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่เหมาะเลยนะครับไม่เหมาะเลยสถานที่ นะครับเดานะครับดูจากหน้าไพ่ครับ ในป่าครับ <laughs> ครับป่าบังกะโร แคมป์ ไอเนี่ยพวกแคมป์สนามอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ในเต็นท์สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะที่เป็นป่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยดูสถานที่ไม่ได้มีความพร้อมเพี้ยเลยแล้วก็ได้แค่ภายนอกอย่างเดียวด้วยนะครับได้แค่ภายนอกอย่างเดียวด้วยดีไม่ดีมีการปฏิเสธกันเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังจะทำด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่าสถานการณ์มันไม่พร้อมอ่ะอีกอย่างไม่รู้ลากคนอื่นไปด้วยหรือเปล่าญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยไปด้วยหรือไม่มันก็เลยไม่เหมาะสมดุมเห็นแล้วล่ะมันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับแล้วทำกันเนี่ยอย่างมากก็แค่ภายนอกกันอย่างเดียวด้วยแค่ใช้แค่มืออย่างเดียวด้วยนะครับไม่ได้ตอกกันด้วยนะครับดูจากทรงแล้ว เขาเองก็ดูไม่พร้อมหรือสถานการณ์ทั้งสองฝั่งและสองฝ่ายทางอารมณ์ก็ไม่พร้อมกันอยู่แล้วเดาว่าน่าจะมีการลากผู้ใหญ่ไปด้วยสถานที่ก็ไม่เหมาะเลยนะฮะเดี๋ยวใต้ไพ่เฉลยก้าวไม้เท้าทำเสร็จนะฮะคุณจะรู้สึกค้างคาอารมณ์ค้างมากๆเลยฮะตอบเลย ค้างคาสุดๆครับแล้วก็เดาว่าสถานที่ไม่มีความพร้อมและสิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหมมันได้แค่ภายนอกแล้วก็เดาว่าอาจจะไม่เสร็จด้วยซ้ำนะฮะมีไพ่ชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันผู้เกิดวันศุกร์เมถุนตุลกุมครับราศีเมษ ไม่ได้พร้อมเหี้ยอะไรเลยนะครับแต่เห็นว่ามีการใช้มือเกิดขึ้นนะ ขอดูหน่อยสิแล้วคุณนะ มีความสุขสมหวังอะไรยังไงบ้างครับขอดูไพ่หน่อยครับ สามไม้เท้าเหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่ได้สุนตีนอะไรเลยแถมยังต้องชะงักอีกต่างหากนะครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับแถมชะงักอีกต่างหากครับทำอะไรไม่ได้นอกจากกลับไปตอกตัวเองนะครับ <laughs> ไปกันที่การ์ดใบที่สอง กูอ่านไพ่อะไรวะเนี่ยอ้าวก็เห็นก็ชอบอ่าน18 บวกนะมีช่องไหนอ่าน18 บวกนี่หนุ่มก็18 บวกเหมือนกันเนี่ย18 บวกแบบ ถอยสุดๆแล้วเนี่ยการ์ดใบที่สองนะครับการ์ดใบที่สอง <laughs> ชิบหาย การ์ดใบที่2นะครับคุณกำลังจะได้ต่อกับใครนะครับ อีกไม่นานนี้คุณกำลังจะได้ต่อกับใครนะครับ การ์ดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็น่าจะนู่นน่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะหนุ่มเห็นแล้วมันเป็นไพ่แห่งการท่องเที่ยวเดินทางนะน่าจะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เดือนกรกฎาคมเดือนเมษายนช่วงเดาว่าช่วงฤดูร้อนด้วยครับเน้นว่าเป็นช่วงฤดูร้อน การ์ดใบที่2ครับดูซิคุณกำลังจะได้ต่อใครครับอีกไม่นานนี้ครับ เอาอีกแล้ว ไพ่ขึ้นใบแรกมา ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามการเปย์ดาวสนับสนุนทุกช่องทางนะครับ ช่องสำรองนี่เปิดปุ่มหมดครบหมดแล้ว Super Thanks นะครับ <coughs> สมัครสมาชิกโอ้โหเปิดรับรายได้แม่งทุกอันเลยนะครับเหลือเชื่อมาก ช่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เสือกผ่านได้ไงวะงงมาก เอา คงต้องมาบ่อยๆอ่ะก็ทำคลิปบ่อยๆนะครับแต่จะเน้น pick a card นะ การ์ดใบที่2นะครับคนคนนี้เป็นใครตัวตนเจ็ดไม้เท้าไพ่จบอัศวินเท้าใครล่ะที่ปฏิเสธคุณว่าจะไม่มาหาน่ะ นั่นแหละคนที่ปฏิเสธคุณจะไม่ไปต่อจะไม่มาหาหรือตอนนี้บล็อกกันไปแล้วนะครับ Strength สามถ้วยสามเหรียญ Strength คนคนนี้เป็นใครเคยเป็นที่ปรึกษาเคยคุยเคยดูแลคุณนะเคยเป็นที่ปรึกษาแนะนำคุณให้ทำสิ่งนั้นให้คุณทำสิ่งนี้5เหรียญ8เหรียญเวลาเงินหมดก็มาหาคุณหรือมาขอเงินคุณ High Priestess เด็กดาบความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะระแวงคุณเพราะความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าเรา3คนหรือเขาลากปัญหามือที่3มาหรืออาจจะสลับกันเป็นฝั่งคุณเองที่ลากเขาไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเรา3คน Hangman Temperance ซึ่งเขา ทำใจแล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือถ้าตอนนี้ไม่ได้คุยกันเขาก็รู้สึกแบบเหนื่อยมากหรือเขาเป็นคนที่มีอาการป่วยบางสิ่งบางอย่างและกำลังรักษาอยู่เช่นไมเกรนปวดหัวปวดขาปวดไหล่หลังอะไรเงี้ยซึ่งเขากำลังรักษาอยู่ก็ได้7ถ้วยกับ5เหรียญเป็นคนที่คิดมากครับ เป็นคนที่คิดมากเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วก็อาจเป็นไปได้ เป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นคนที่คิดมากหรือเพิ่งเจอคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณไปเขาก็เลยทุกข์มากเขาก็เลยไม่อยากเข้ามาคุยกับคุณไม่อยากไปต่อกับคุณ เพราะว่าตัวตนเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าแสดงว่าปฏิเสธไม่อยากรับรู้ไม่อยากไปต่อหรือปฏิเสธการคุยหรือปฏิเสธการเจรจาปฏิเสธการไปต่อกับคุณนะมีไพ่ของชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกผู้เกิดวันจันทร์ราศีสิงห์ราศีธนูนะคนนี้อาจจะทำอาชีพขาย เครื่องประดับเสื้อผ้าอาภรณ์จิวเวลรี่ แม่บ้านพ่อบ้าน ให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน งาน นวดแผนไทยแผนโบราณ สปา ตัดผมซอยผม นวดเด็กนวดเด็กเอ็น อาหารเครื่องดื่ม นักเจรจา นักต่อรอง นักพูดคุย นักประชาสัมพันธ์ เซลล์ขายของ ได้หมดครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ คนคนนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเขาดูซิ คุณกับเขารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะรู้จักกันแน่ๆเลย ดูจากไพ่แล้ว คุณกับคนคนนี้รู้จักกันไหมฮะ คุณกับคนคนนี้รู้จักกันหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้า เด็กถ้วย Judgment โอ้ย คนรักเก่า หรือคนที่เคยคบเคยคุยกันมาก่อน หรือทำธุรกิจกันมาก่อน หรือเคยมีลูกมีบุตรร่วมกันมาก่อน ครับ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จะได้ตอบกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ จะได้ตอบกันเมื่อไหร่อะไรยังไง ขอดูไพ่เหตุการณ์และสถานที่นะฮะ จะได้ตอบกันเมื่อไหร่อะไรอย่างไร Hierophant Wheel of Fortune อีดอก 2เหรียญ Strength 1ถ้วย Hangman ใต้ไพ่เฉลย The Fool จะได้ต่อกันเหรอ เออ ดูจากทรงแล้ว พอเห็นไพ่ประธานที่อยู่ตรงกลางปุ๊บ มีความรู้สึกว่า กูตอบไม่ได้เลยนะ จะได้ต่อกันหรือเปล่านะครับ เด็กถ้วย The Fool ดูจากหน้าไพ่ดูไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะนั่นน่ะ คือไพ่ชุดนี้ถ้าหนุ่มอ่านนะ จะให้อ่านเป็นเรื่อง 18 บวกนี่อ่านไปได้สักใบหนึ่งเลยนะครับ ถ้าตอบนั้นจะตอบแบบนี้ครับ อย่างมากคือแตะเนื้อ แตะตัวกัน เช่น ขอจับนมหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ได้ครับ เนี่ย ตอบได้ครับ ขอจับนมหน่อย ขอจับตรงของสงวนหน่อย ขอแตะหน่อย ขอจับหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือไพ่ชุดเนี้ยมันอ่านได้ประมาณนี้ ในเชิงลักษณะของการต่อกัน พอเห็นไพ่ประธาน Hierophant Wheel of Fortune ใต้ไพ่ The Fool พอเถอะ กูเลิกอ่านเลย การ์ดใบที่2นี่นะฮะ ใครมาเลือกการ์ดใบนี้มึงไม่ได้ต่อกันแล้วฮะครับ ไม่ได้ต่อกันอย่างมากคือแตะเนื้อต้องตัวกันเบาๆนะครับ ไม่ได้กอดกันด้วยนะฮะ ไม่ได้กอดกันด้วยนะครับ อย่างมากแค่มาคุยอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ถ้าเจอตัวก็เป็นการเจอตัวแบบผิวๆเผินๆมากๆ หนึ่งถ้วย Hangman ขอเดาว่าอย่างมากแค่แตะตัวกันเบาๆนะ เป็นความสัมพันธ์รักใสๆหัวใจ10ดวงเหี้ยอะไรก็สักอย่างนึงนะ ดังนั้นความสัมพันธ์ในการ์ดใบที่2มึงไม่ได้ต่อกันแล้วฮะ ดูจากสภาพไพ่ ยิ่งเห็นสภาพไพ่ตรงกลางปุ๊บกูรู้สึกว่าเหี้ยแม้แต่จะคุยกันแม้แต่จะไปต่อก็เป็นไปไม่ได้เลย มีไพ่แห่งชาวธาตุดินนะฮะ มีราศีพฤษภครับ ราศีธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดพฤหัสบดี ราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมครับ เสียใจด้วยนะฮะการ์ดใบที่2คุณไม่ได้ต่อกันแล้วครับ คือได้แตะตัวนี่ก็บุญโขแล้วนะฮะ ได้แตะตัวกันเบาๆในบุญโขสุดๆแล้วครับ การ์ดใบที่2ขอดูหน่อยสิ บทสรุปของมันคืออะไรอ่ะ5เหรียญไม่มีอะไรดีเลยครับ5เหรียญคือชิบหายมากครับ ใจมันดิ่งสุดๆ เพราะว่ามันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ จบ ไปที่การ์ดใบที่3ครับ การ์ดใบที่3คุณกำลังจะได้ตอบกับใคร การ์ดใบที่3 การ์ดใบแรกเหี้ยเฉลยมา กูเหนื่อยก่อนเลยใบแรก โอ้โห โอ้โห คนคนนี้เป็นใครนะครับ คนคนนี้เป็นใคร โอ้โห โอ้ ใต้ไพ่เฉลยมา6ถ้วย โอ้ย นะครับ คนนี้เป็นใครนะฮะ คนคนนี้เป็นใครครับ ตัวตนเป็น5ดาบ ไพ่จบ6ถ้วยนะครับ คนรักเก่าคุณครับ ที่มาคอยงองงแงงแงงในชีวิตของคุณ ทะเลาะกันชิบหายไว้ป่วงครับ มีเรื่องประสาทแดกให้ทุกวันครับ5ไม้เท้ากับ Tower ครับ มีเรื่องประสาทแดกไหมทะเลาะกับคุณทุกวัน ประสาทแดกทุกวัน บางคนบางท่านเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ หรือเป็นคนเก่าหรือเพื่อนเก่าที่กลับมา reset ครั้งใหม่ มาเป็นแฟนกันหรือกลับมาคุยกันเหมือนเดิม The Sun The Lover บางคนจะเจอกันทางออนไลน์เป็นเพื่อนเก่าๆจู่ๆมาเจอกันเฉยเลย8ถ้วยเด็กถ้วยก็แสดงว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว6ดาบเด็กไม้เท้าอยู่ด้วยกันกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะเหมือนไพ่มันพยายามพูดอย่างเงี้ยหรือคุณมีคน2คนในเวลาเดียวกันก็ได้นะเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยมานานแล้ว8ไม้เท้า1เหรียญขอเงินโอนเงินกันเป็นประจำครับไปมาหาสู่ส่งสินค้าส่งของหรือมีผลประโยชน์ทางการเงินต่อกันและกันมาโดยตลอดครับมีไพ่ชาวไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันอาทิตย์ผู้เกิดวันอังคารราศีเมถุนครับเหมือนมีคน2คนเลยเนาะคุณน่ะ ในไพ่ชุดเนี้ย เหมือนมีคน2คนแต่หนุ่มจะอ่านให้เป็นคนเดียวนะครับขี้เกียจอ่านเยอะนะครับเพราะว่าหนุ่มรีบ อ่านแม่งเป็นคนเดียวนี่แหละพอขี้เกียจอ่านขี้เกียจเจาะครับไปดูส่วนตัวกันเอาเอง แต่คุณจะมาถามคนนี้แล้วมันคนใหม่คนเก่าไม่รู้ช่างแม่งเถอะนะครับ จะคนเก่าคนใหม่เรื่องมุกมึงเถอะรำคาญ <laughs> เราเถอะอ่านไปแล้วครับดูเหมือนมี2คนด้วยนะครับอีการ์ดไปที่3เนี่ยเหมือนมี2คนด้วยนะครับ ขอดูหน่อยซิว่าถ้าอย่างนั้นครับ คุณกับเขารู้จักกันไหมครับดูเหมือนไพ่มันฟ้องรู้จักเนี่ยไพ่มันก็ฟ้องอยู่เนี่ย Wheel of Fortune Tower 9ดาบรู้จักกันดีอยู่แล้วมีแต่เรื่อง toxic ประสาทแดกนะโคตรประสาทแดกเลยล่ะนะครับคุณรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะไพ่มันก็ฟ้องแต่ไพ่ใบชุดแรกเลย ขอดูหน่อยซิคุณจะได้ตอกกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ ยังคุยกันอยู่หรือเปล่าวะขอดูหน่อยสิ ยังคุยกันอยู่หรือเปล่า9ดาบ The Fool 6ไม้เท้าเห็นไพ่มาเพราะกำลังพยายาม move on พยายาม move on นะครับ แต่ไพ่ไม่ได้ตอบว่าคุยหรือไม่คุยนะ อุ้ยรำคาญว่ะไอ้เหี้ย กูก็ขยันหยิบมาใช้ซะด้วยนะ มันมือดีตอนสับ ต้องฝึกกับมันเยอะให้อีการ์ด12นิ้วเนี่ย หงุดหงิดด้วยนะยิ่งเปิดยิ่งลำหงุดหงิดนะเป็นคนใจร้อนด้วย ขอดูหน่อยสิคุณจะได้ต่อเขาเมื่อไหร่ยังไงครับ คุณจะได้ต่อกับเขาเมื่อไหร่อะไรยังไงขอดูให้สถานการณ์และเหตุการณ์สถานที่เมื่อไหร่อะไรยังไงลักษณะเป็นแบบไหนดูซิตอกกันแบบไหน ดูที่ตอกกันแบบไหนวะ อือหือ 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 ได้ไพ่เฉลย7ถ้วย การ์ดใบที่3นะครับคือถ้าไพ่ออกมาในแนวนี้ก็ขอตอบเลยว่ามึง2ตัวไม่ได้ตอกกันละฮะครับ พอไพ่ออกมาแบบนี้นะครับแล้วไพ่บุคคลก็ขึ้นมาอีก 2-3 คนเหมือนเดิมครับนะฮะก็แสดงว่าคงมีหลายคนครับได้ตอกไหมตัวตนคิงไม้เท้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น7ถ้วยเดาว่าได้แค่คุยได้เจรจากันอย่างเดียวครับไพ่มันฟ้องว่าคุณสลับเวลาไงไม่รู้ครับสลับเวลาไม่ถูกสลับเวลาผิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอัศวินดาบ4ดาบไปแล้วไม่เจอไปแล้วคุยแล้วไม่ลงตัว7ถ้วยแสดงว่าปัญหามาจากการเจรจาการคุยเลยไม่ได้ตอกเลย The Sun Hangman คุยไปแล้วไม่ได้ดีเฮียอะไรเลยเด็กดาบเด็กเหรียญแต่ละคนลังเลไปหมดนี่คุณไปเล่นกับไอ้พวกเด็กเอ็นเด็กอะไรหรือเปล่าเนี่ยแม่งเล่นตัวชิบหายประสาทแดกสุดตีนเหยียบหน้าสักทีคนละ2ทีพอดูสภาพแล้วเหมือนไม่ได้เหมาะไม่ได้เข้าอะไรคุณเลยคุยแล้วก็ไม่ผ่าน8ถ้วย3เหรียญสุดท้ายตัวเองก็ต้องทิ้งดิวนี้ออกมานะครับเดาว่าไอ้2ตัวเนี้ยคุณไม่ได้ตอกใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าอีกตัวนึงก็เล่นตัวประสาทแดกอีกตัวนึงก็ขอแต่เงินพอไม่ถูกใจก็ไม่เอาสุดท้ายผมขอเดาว่าอีการ์ดใบที่3ไม่ได้แดกทั้ง2ตัวเลยครับครับ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันอาทิตย์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกครับเสียใจด้วยนะอีการ์ดใบที่3คุณไม่ได้แดกเลยครับ ไม่ว่าคุณจะมีกี่ตัวในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะครับ ดูบทสรุปครับการ์ดใบที่3 8ไม้เท้า เสียใจด้วยครับคุณคงต้องทักกันคุยกันแค่ทางออนไลน์อย่างเดียวนะครับ หรือความสัมพันธ์นี้มันอยู่กันแค่ระบบออนไลน์มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ไปกว่านี้อย่างมากแค่สื่อสารทางโซเชียลออนไลน์คุยกันทางออนไลน์เลยไม่ได้อะไรสิ้นเสียแต่ทรัพย์เสียแต่สินครับ ไปแล้วครับมาแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> กูมาแค่นี้แหละไปแล้ว